ตัวนี้เจ้า
เอาลายขอมาด้วย
อืม
นี่เอาลายขอไหมเนี่ย
เจ้ามีสิทธิ์ยังไปลงเกอร์ของเขา
สวยสวย
แล้วไป
ช้าง
คิดพูดไม่ออก
elephant elephant
แล้วจะใช้สกรีนเลยไม่จ่ายให้กับพ่อแม่สมอเรานะเนี่ย
กระโปรงก็สั้นยาวมีเด้อกระโปรงอ่ะ
เขาจะเอาขาสั้นหน้าร้อนเขาจะไว้ใส่เดินลุยหิมะ
แต่จะไม่มีคอนเทนต์
ลุยหิมะเหรอ
ยายก็ขึ้นไลฟ์สดร้องไห้ไปเลยนะ
สวยสวยลายขอสวย
ถูกทำร้าย
เออจิตใจ
เอาลายช้างเอาลายช้างมา
อย่างแรง
ลายคาม
โชว์
ถูกเสือทำร้ายจิตใจ
ลายคาม
คนดู 800เลยนะ
อย่างแรง
เอาโชว์ทีละตัว
ไม่น่าเชื่อว่าคบมาจิตใจจะเป็นแบบนี้รับรองประเด็นเข้ามาเลย
เอาลายช้างให้แกตัวหนึ่ง
โดน
ช้างหนึ่งตัว
เอาอะไรอีกโอ้ยช้างสวยจริงแหละช้างสวย
สวยนะคะแล้วก็มีลาย
ลายนี้ก็สวยเนี่ยลายคามเนี่ย
คาม
มีลายขอ
ลุง
มันมี
ดูจีหรือเปล่า
บัญชีหรือเปล่า
ดูดิ
ว่ามันหมดแค่นี้นอกจากว่า
มาใหม่มาใหม่
หมดแล้วค่ะตัวนั้น
อันนี้มีแต่ผ้าขาวม้า
มีข้าวธรรมะ
เออแล้ว
ไม่ชอบเอาอันนี้ไหมชุดกระโปรงเนี่ย
ลอยฝนตกต้องรีบลอยสิ
เสือหยิบกระเป๋าไม่นะแม่
เดี๋ยว จะเอากระโปรง
ว่าไป
สวยสวยใส่ไปวัด เคยขายของก็ใส่
สีส้มก็อุดมสมบูรณ์เด้อ
ไอ้
ตอนนั้นงวดที่แล้วเนี่ยสั่งอ่ะแล้ว
คลิปป้าคลิป
โอ
หยิบ
พี่เน่งอ่ะ
เขา
ได้กี่เหรียญ
้
นี่แหละตัวนี้แหละที่เขาสั่ง
นี่
ไปดูสิรายได้คนดูตั้ง7-8
กระโปรงนะคะ
พันนะได้เท่าไหร่
เอาตัวนี้เอามาอีก
ไม่ติดเทรนหรือเปล่า
สองตัวกับตัวไหน
ตัวนั้นแหละ เดี๋ยวไปชั่งก่อนมันต้องไปตามน้ำหนัก
มันไม่แพงหรอก
ไม่เดี๋ยวคุยเรื่อง นั่นแหละเดี๋ยวดูค่าน้ำหนักเดี๋ยวให้แอดมินมาก่อนไปตรวจสอบดูต้องชั่งน้ำหนัก
เอาแค่นี้เหรอ
เอาสองตัว
อันนี้ไม่เอา
อันนี้ไม่เอา
จ้าสองตัวนี้นะอาจจะไม่ได้หยิบผิด
สองตัวจ้า ฝนตกนะ
เอาเลย
คุยโทรศัพท์ ทำงานอยู่ นั่นแหละ พอดีไปนอนแล้วแอดมินก็ยังไม่ออกมาจากวัดไง
โอ้
จ้ะนี่ลืมผ้าอยู่เมื่อวานนี้ไปซื้อมา
แล้วก็พี่เน่ง
เท่าไหร่เท่าไหร่ป้าคำใส
อันนี้600ค่ะ
ตัวละ600สองตัว 600
สองตัว
สองตัว600ตัวละ300ถ้าเป็นถุงเงิน
เข้าป้ายแล้ว
เอาอีกไหม
ถ้าอยากขอบคุณค่อยขึ้นไปทำน้ำชาทำไมไม่ถ่ายด้วย
มันต้องให้มันอย่าให้มันเกินขีดขีดหนึ่งก็คิดเป็นกิโลถ้าออกต่างประเทศน่ะ
ให้ยายขึ้น
แย่จังสี่แล้วมาอ้างทิศผู้ยิ่งผู้เฒ่า
1,000 เหรียญเลยนะ คลิปนี้1,000 เหรียญเลยนะคลิปเดียว
เดี๋ยวฟังถ้า20กระป๋องก็2 กิโลต้องทำให้ถึง3 กิโลเอาผ้าไปอีกตัวหนึ่ง
ไปดิ เดี๋ยว YouTube จ่ายให้1,000 เหรียญขึ้นเลย
ให้ไลฟ์สดข้างบนด้วย
ถ้าไม่ได้คอยเอาล็อตหน้าเอาไปตกค้างไว้บ้านเดี๋ยวค่อยส่งใหม่
ไม่ต่ำกว่า 1,500
ถ้า20มันก็ตกประมาณ2กิโลอยู่แล้ว
ยาย เราขึ้นไปดูเราไม่เชื่อ
อ๋อ
อันนี้ไม่ถึงกิโล5
จ้าจ้า
ขีดสองตัว
อันสองตัว5 ขีด
5 ขีดค่ะสองตัวนี้ 5ขีด
ไม่มันส่งค่าส่งมันแพง
เออค่าส่งเราค่อยไปส่งแล้ว5 ขีด
นายค่าส่งไปต่างประเทศไม่ได้ที่ไทย
30 นาที
จะเอาน้ำพริกโอเคเดี๋ยวน้ำพริกก็อยู่ประมาณถ้า20กระปุกก็ประมาณ 2โล
ที่บ้านจะขึ้น
จ้าจ้าจ้า
แต่
หิมะยังตกโอเค จ้าเขาคิดฮอดอยู่จ้า
ไอ้บอกว่ามวนเนี่ยเขารำคาญใจ
เจ้าบ่ฮู้ติว่าผู้ข่อยรำคาญ
จ้าจ้าชอบชุดนี้เนาะชุดนี้เท่าไหร่ป้าใส่
เดี๋ยว
ตั้งค่า
เขาไม่รู้ตัวอีกว่า
เจ้าบ่ฮู้ติว่าผู้ข่อย
ตั้งค่าส่งเจ้าของ
นี่
เอาให้
เนาะ
นี่ฉันต้องใส่ชุดนี้
แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คอยอยู่ละมวนมาตอนนั้นเขารำคาญเจ้าจนก็เงียบน่ะนะ
ให้แม่ค่ะ
ให้เขานั่งสมาธิต้องใช้สมาธิในการ
อยากได้สีแดงในหุ่น
เออเหมาะเลยเจ้า
ใช้สมาธิในการทำคลิป โอ้ยเจ้าโอ้โห
ยัง
สีแดงมันต้องชุดไง
ยังบ่หยุด
มันเป็นชุดของมัน แล้วก็เสาห้าด้วยมันสะเดาะเคราะห์ไปในตัว
พวกเจ้าถามพวกข่อยไป
เท่าไหร่
คิดให้พิเศษเลย 500 บาท
ว่าพวกข่อยดีใจบ่
500
พิเศษ
20 ดอลลาร์ ให้เราด้วยโอเค
เจ้าก็ว่าไปนะเจ้าก็ว่าไปยาเจ้าก็ต้องไปสั่นขอนแก่น
โอเคโอเคก็ให้ราคาเต็มก็ให้ราคาเต็มโอเคกัน
ก็สาธุสาธุนะคะ
เอาชุดแดงให้มันนุกด้วย เมื่อคืนพี่ลาวันซื้อให้ไง
พี่ละวันซื้อให้อันนี้เนาะอันนี้ของคุณ
ถ้ากลับกันที่บอกแล้วเนาะอันนี้
ลูกสาวลูกหมวย
เหรอ
ลูกสาว
โอ้ลูกสาวเขาเหรอโอ้ยทำไมเป๊ะแท้
ขับรถออกไปข้างนอก
โอ้ย นึกว่า เอาถอดเลยเนาะแม่
ถอดชุดนี้
โอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่แล้วไลฟ์สดให้ดู
้ ยใส่ให้เอาไปนะอย่าลืมนะคะ
ใจเอา เดียวแล้วเนาะ
เอาก็เราก็ใส่ว่าเจ้า
นี่แหละจะใส่ให้ดู เหรอเดี๋ยวส่งไปด้วย เดี๋ยวส่งไปทำใหม่ๆแล้วส่งเลยกล้วยฉาบ
ถ้าตาข่อยบ่ไป
จะเอารสหวานบาร์บีคิวรสหวานรสบาร์บีคิวก็สั่งปาปริก้ารส อะไรพวกเนี้ย
ก็บอก ไอ้ฉันก็บอกเราคิดบ่อยก็บอกก็ดอก
อ๋อธรรมดา โอเคโอเคเนาะอ่าฮะ จ้าเดี๋ยวโทรหาใหม่
ไม่ตาข่อยกระทันอยู่
ค่ะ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 
โอ้ยกางเกงลูกก็ออกแล้วกางเกงในก็ออกแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
แล้วเราพลาด
เกงในออกแล้ว
เอากางเกงในทำไมอ่ะ ฮะ
โอ้ยน้ำกันแล้วไปจะมาแย่คน
อ้าวลูกก็มีกางเกงใน
ฮะ คิด ดูป้าใส่มาแก้ผ้าลูกเนี่ย
เอาแก้ผ้าละบัดนี้
ก็ได้ขายดีก็แก้แล้วเนาะ
ให้นะที่ใครเก่งให้นะ
เออ
มีใส่กางเกงในด้วยเด้อลูกค่อย แต่เสื้อชั้นในนี้ยังไม่ใส่
ต้องไปหาแล้วล่ะอย่าโป๊มาก
จ้าจ้า
เอาใส่รวมกัน
โอ้ยคุณแม่มานี่ แบบว่าคุณแม่มานี่มีโชคมีลาภเลยนะ
ไม่พอดีโทรหาเมื่อเช้านี้เขามาสั่งน้ำพริกเลยเดี๋ยวพาไปดูข้าวร้านป้าคำใส
โอ้ยดีใจเด้อวันนี้เพราะว่าไม่มีคนมาเลย
นั่นแหละนั่นทัวร์
เออฝนมันตกเนาะ
คุณแม่
มาตั้งหาดู
โอ้ เมื่อวานนี้ไม่ได้ ขายให้เจ้าแล้วก็ดีใจเด้อ
ไม่เมื่อวานนี้มันไม่มีเวลาเหนื่อยอยู่เมื่อวานนี้
แต่อันที่เสือถือกระเป๋ามาผมกับว่าเจ้าไปตกไปเนี่ย
เหนื่อยเมื่อวานนี้ยอมรับว่าตัวเหนื่อย
นั่นแล้วนั่นทัวร์เลย ผมบอกว่า
เอาบัญชีมาโอนนะ 1,200เนาะเขาไม่ต่อ
จ้า
มันว่ามันคือ
เขาให้
อ้าว
กันที่กันเพราะหยังเราบอกว่าเจ้ามานี่ล่ะ
กสิกรไทย
เดี๋ยวเข้าบัญชีก่อนพอดีจะรอตังค์จากคุณไม่มีมะนาวอ่ะ
มันคือกันที่ข้านว่าน้ำเจ้า แม่ที่ตายแล้วว่าได้บอก
โอ้ค้าขายดีเด้อคุณแม่
เนี่ยชวนแย่หน่อยนึงต้องอดทน
นี่ก็
หลายมืออยู่ว่ะ
ผ่าตัดแล้วมาด้วยใช่ไหม
คิดลูกน้องเขาน่ะ
ผัดไปอีกวันที่29
อาลูกบัญชี
12กสิกรไทย
ใช่
เข้าแล้ว
120
หนึ่งสอง
ไม่ยังไง
เอาว่าต่อ
120แล้วบอก
ใช่
แล้วก็2911
2 9 1 1
257
2 5
เอาคนละอย่างนี้ใส่ด้วยกันกลัวลืม
เอาคนละถุงไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแพ็คใส่กล่องให้เขา
ไม่ใช่
เข้าแล้วนะแล้วอย่าบอกมาเถียงกันอีกนะตังค์ไม่เข้า
อย่าลืมนะทีนี้มันไม่ได้ใส่เห็นไหมว่าเห็นจะเห็นคุณแม่ใส่คนที่ซื้อก็อยากให้ใส่